อ่ะทุกคนครับมาอ่านข้อ 4 กันนะครับ China's Evergrande Group นะครับ the world's most indebted property developer has filed for bankruptcy protection in the United States นะครับ as it attempts to restructure and reach an agreement with creditor อ่ะมาแปลคร่าวๆกันนะครับ China Evergrande Group นะครับนี่คือชื่อเฉพาะถูกไหมนะครับเรารู้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นชื่อเฉพาะเพราะว่า C ตัวใหญ่ E ตัวใหญ่ G ตัวใหญ่เนี่ยนะครับถ้ามันเป็น capital letter นะครับเขียนด้วยตัวใหญ่มันจะเป็นชื่อเฉพาะนะครับอันนี้เป็นชื่อบริษัทเนาะเขาบอกว่านะครับผู้พัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ property นะครับก็คืออสังหาเนาะอสังหาริมทรัพย์นะครับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีหนี้มากที่สุดในโลกนะครับ indebted นะครับก็คือหนี้เนาะนะครับติดหนี้นะครับอันนี้คือติดหนี้มากที่สุดในโลกนะครับบริษัทนี้นะครับได้ทำการ file นะครับยื่นนะครับฟ้องร้องนะครับในการ protection เนาะการปกป้องการล้มละลายนะครับทุกคนครับ bankruptcy นะครับ protection นะครับคำว่า bankrupt ก็คือการล้มละลาย หรือแปลง่ายๆนะครับเขาทำการยื่นฟ้องนะครับการคุ้มครองการล้มละลายเนาะนะครับในอเมริกานะครับเพราะอะไรครับเพราะเขามีความพยายามนะครับ attempts to restructure ปรับโครงสร้าง เพราะว่าเขามีความพยายามที่จะ restructure นะครับปรับโครงสร้างแล้วก็บรรลุ agreement เนาะข้อตกลงกับใครครับ creditor ก็คือเจ้าหนี้นะครับแปลง่ายครับบริษัทนี้ทำการนะครับยื่นนะครับยื่นฟ้องนะครับการคุ้มครองการล้มละลายในอเมริกา เพราะว่าเขาต้องการปรับโครงสร้างนู่นนี่นั่นให้บรรลุข้อตกลงกับเจ้าหนี้ต่างๆนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือความหมายนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราโฟกัสก็คือเรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์ดังนั้นหาประธานครับ ประธานคือแน่นอนครับ ชื่อเฉพาะด้านหน้าสุดเป็นประธาน เขียนไว้เลยนี่คือ subject China Evergrande Group นะครับ มีประธานแล้ว verb อยู่ไหนนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ มีเครื่องหมายคอมมาเนาะสองที่หนึ่งสองแสดงว่าตรงกลางเป็นแค่ส่วนขยายอธิบายเฉยๆว่า Evergrande Group นี่คืออะไร เพราะฉะนั้น verb จริงๆ จึงอยู่ที่คำว่า has filed นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมทำการยื่นฟ้องเนี่ยนะครับบริษัทมีบริษัทเดียวนะครับ ดังนั้นใช้คำว่า has filed ก็ถูก ถูกไหมนี่คือโครงสร้างอะไรครับ present perfect เรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ present perfect นะครับ ถ้ามันไม่มีโครงสร้างไวยากรณ์ที่บ่งบอกเวลานะครับคำบ่งบอกเวลาต่างๆนะครับ หรือไม่มีประโยคให้เราเทียบอะดังนั้นตัวนี้คือเหตุการณ์ที่อะไรครับเพิ่งจบ ถูกไหมเรียนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันคือเหตุการณ์ที่เพิ่งจบลงไปนะครับ เมื่อเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจบลงไปถามว่าใช้ present perfect ได้ไหมได้ has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ถูกต้องไม่ผิดนะครับนี่ติ๊กไว้เลยถูกต้องนะครับ บริษัทนี้เพิ่งทำการยื่นนะครับ ฟ้องร้องนะครับ หรือว่ายื่นฟ้องเรื่องของการ คุ้มครองการล้มละลายนะครับ เห็นไหมเหตุการณ์เพิ่งจบ ดังนั้นใช้ได้นะครับ ทุกคนครับ หลังคำว่า for นะครับ ดูตรงนี้กัน หลังคำว่า for คำนี้นะครับ for ถือว่าเป็นอะไรครับ เรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้ for คือ preposition นะครับ ดังนั้นพี่ขอเขียนนะว่าทุกครั้งที่เราเจอ preposition หมายความว่าด้านหลังจะต้องตามด้วยคำนาม กลุ่มคำนามก็ได้นะครับ หรือว่า gerund ที่เป็น verb ing นะครับอ่ะเขียนประมาณ 3 รอบแหละครับ ทุกคนน่าจะแม่น ดังนั้นพี่ถามว่าด้านหลังเนี่ยมีคำนามกลุ่มคำนาม gerund หรือยัง มียังครับ มีแล้วถูกต้องนี่คือคำว่าอะไร protection นะครับ เนื่องจากคำว่า tion ลงท้ายเป็นนามเนาะนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้ว protection เป็นนามอ่ะนะครับ ตามที่เราเคยเรียนไปนะครับ ถ้าสมมติมีคำนามแล้วสิ่งที่ขยายคำนามคือ adjective หลายคนจะบอกว่าข้อนี้ผิดนะครับ ทุกคนครับ bankruptcy มันคืออะไร มันคือคำนามนะครับ เออ ตามโครงสร้างไวยากรณ์นามขยายนามไม่มีใช่ไหมมีแต่ adjective ขยายนามนะครับ แต่โครงสร้างที่มีนามกับนามขยายนะครับได้ แต่โครงสร้างที่มีนามกับนามคู่กันเนี่ยเขาเรียกว่า compound noun นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า compound noun คืออะไรนะครับ compound noun ก็คือนามประสมเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยอะนะครับ มันคือ compound เอาไว้รวมกันนะครับ มันคือนามประสม เขียนไว้ก็ได้นะครับ อันนี้คือนามนะครับประสมนะครับ นามประสมคืออะไรครับ มันก็คือคำนามกับคำนามต่อกันนะเราใช้กรณีไหนนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ เราจะใช้คำนามกับคำนามต่อกันเนี่ยนะครับ ในกรณีที่แปลสวยครับ จบ แปลสวยถือว่าใช้เป็น compound noun ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นอะไรดี เช่นนะครับ a pencil box นะครับ a pencil box นะครับ หรือจะออกเสียงเป็น a pencil ก็ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมคำว่า box แปลว่ากล่องดินสอเป็นคำนาม pencil หรือ pencil เนี่ยเป็นคำนาม เห็นไหมปกตินามกับนามอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่เนี่ยอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าแปลแล้วสวย มันแปลว่าอะไรครับ กล่องดินสอ กล่องดินสอ กล่องใส่ดินสอ เห็นไหม ดังนั้นเมื่อมันแปลสวย เราสามารถใช้ compound noun ได้นะครับ นามกับนามอยู่คู่กันเลย อย่างเงี้ยนะครับ นึกออกปะเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาดูนะครับที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้คำนามกับคำนามอยู่ด้วยกันได้ไหม แปลสวยหรือเปล่านะครับ การคุ้มครองนะครับ สภาวะล้มละลาย หรือว่าการคุ้มครองการล้มละลาย แปลแล้วสวย แสดงว่าตัวนี้แหละครับ เรียกว่า compound noun นามกับนามอยู่ด้วยกันได้จบ เห็นไหมนะครับอ้าวแล้วตรงไหนผิดอะแก เหลือข้อไหนบ้างนะครับ มาดูตรงนี้สินะครับ อันนี้เราสามารถเช็คจากโครงสร้างนะครับ คู่ขนานได้เนาะทุกครั้งที่เห็น and นะ and หรือ or นะครับ มันคือโครงสร้างคู่ขนาน parallel structure หน้าเป็นอย่างไร หลังต้องเป็นอย่างนั้น หลักการของโครงสร้างคู่ขนานนะครับ ก็คือหน้ากับหลังนะครับ ต้องเหมือนกันเนาะนะครับ หน้าเป็นยังไงหลังเป็นยังไงนะครับ เปิดไฟล์เอกสารขึ้นมานะครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับอ่ะพี่ยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวก็พอตรงนี้ นะครับ เอาแค่ตรงเนี้ยนะครับ You need a pen, a pencil and some paper. You need a pen, a pencil and some paper นะครับ เฮ้ยแกเห็นไหมนะครับ คุณต้องการอะไรบ้างอะปากกานะครับ ดินสอ แล้วก็ paper สังเกตไหม มีคำว่า and อยู่ตรงเนี้ย and เป็นโครงสร้างคู่ขนานนะครับ เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้ โครงสร้างคู่ขนานหมายความว่าหน้ากับหลังนะครับ ต้องเหมือนกันหน้าเป็นยังไงหลังเป็นยังไงนะครับ คุณต้องการนะครับ a pen ปากกาเป็นนาม a pencil เป็นนามเห็นไหมครับ ดินสอ แสดงว่าหน้านะครับเป็นคำนามทั้งสองตัวแล้ว ด้านหลังก็ต้องเป็นคำนามด้วย and some paper แบบนี้นะครับ เห็นไหมหน้ากับหลังต้องเหมือนกันอ่ะทีนี้กลับมาดูของเราสินะครับ โจทย์ของเรานะครับตัวนี้เป็นโครงสร้างพิเศษเนาะต้องเรียนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนครับเรารู้แล้วหน้ากับหลังต้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติข้างหน้ามี to ตามด้วย verb infinitive นะครับ ถัดไปมี to ตามด้วย verb infinitive นะครับ ถัดไปมี to ตามด้วย verb infinitive แล้วเขาก็ใช้ and หมายความว่าหน้าเนี่ยเป็น to infinitive to infinitive แสดงว่าข้างหลังก็ต้องเป็น to verb infinitive เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ทุกคนรู้เนาะนะครับ เห็นไหมนะครับ เป็นการบ่งบอกจุดประสงค์นะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ เห็นปะแบบแรกเลยนะครับ ถ้าตัวนี้มี to นะครับ เราอยากใช้ to infinitive บ่งบอกจุดประสงค์ to go to play เนี่ย ทุกตำแหน่งมี to โอเคได้ เพราะว่าตามโครงสร้างไวยากรณ์ and เห็นไหมหน้านะครับมี to verb infinitive หลังก็ต้องมี to verb infinitive นะครับ แต่กรณีพิเศษครับ กรณีที่2นะครับ ถ้าสมมติแบบเราขี้เกียจหน่อยนะครับ พี่ชอบบอกว่ากรณีที่เราขี้เกียจ แต่ในกรณีที่2นะครับ เราสามารถนะครับเขียน to infinitive แค่ตัวแรกก็พอนะครับ แบบเนี้ย to ตามด้วย verb infinitive นะครับอ่ะพี่ขอเขียนเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ to verb infinitive แล้วก็ comma and แล้วก็ to verb infinitive นะครับ แต่ว่าตัวนี้ต่างจากตัวด้านบนอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่ากรณีที่2นะครับ เราสามารถเขียน to infinitive ตัวแรกก็ต้องเขียน ตัวถัดไปจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เขียนคือไม่เขียนเลย แบบเนี้ยนึกออกไหมนะครับ ตัวแรกนะครับบังคับต้องเขียน แต่ว่าตัวถัดมาจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ แต่ถ้าไม่เขียนนี่คือไม่ต้องเขียนเลยนะ เขียนแค่ตัวแรกสุดนะครับ งงไหมนะครับ ดูตัวอย่างสิ นี่แบบนี้นะครับเหมือนข้อนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนนะครับ and เป็นโครงสร้างคู่ขนานหน้ากับหลังต้องเหมือนกันเนาะนะครับสองข้อนี้นะครับ and เป็นโครงสร้างคู่ขนานหน้ากับหลังต้องเหมือนกันนะครับ Masa likes to hike, to swim and to ride a bicycle เห็นไหมมาซาชอบอะไรครับ ชอบ to hike นะครับปีนเขาชอบ to swim นะครับว่ายน้ำแล้วก็ชอบขี่จักรยาน to ride ถ้าจะเขียนแสดงว่าเขียน to infinitive ทุกตำแหน่งแบบเนี้ย To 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 เห็นไหมบ่งบอกจุดประสงค์ว่าชอบสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ แต่ถ้าเขียนแบบที่2นะครับจำได้ไหมครับ Masato likes to hike, swim and ride a bicycle นะครับเราจะเขียนแค่ตัวแรกนะครับ Masato ชอบนะครับปีนเขา ตัวถัดมาไม่จำเป็นต้องเขียน เขียนแค่นะครับ swim and ride a bicycle เห็นไหมตัวแรกอะบังคับต้องเขียนทั้งคู่นะครับ ตัวถัดมาจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้แล้วแต่ ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูที่โครงสร้างไวยากรณ์นะครับ ตัวนี้ที่โจทย์นะครับ เราจะเห็นว่าข้างหน้ามี to ถูกไหมดังนั้นโครงสร้างไวยากรณ์บอกว่าเฮ้ยแกถ้าแกจะเขียนตัวแรกอะต้องมี to ตามด้วย verb infinitive นะครับ แต่ด้านหลังจะมี to หรือไม่มี to ก็ได้แล้วแต่ตัวเนี้ยนะครับ ดังนั้นข้างหลังมันก็เลยเขียนเป็นคำว่า reach คำเดียวนี่ไง เห็นไหมนะครับ เป็น verb infinitive นะครับจำได้ไหม verb infinitive ก็คือ verb origi ไม่ผัน ไม่เติม s ไม่เติม es reach ก็เลยถูก ทีนี้ข้างหลังเนี่ยเป็น verb infinitive แล้ว ข้างหน้าพี่ถามว่าเป็น verb infinitive ด้วยหรือเปล่า restructure เป็นไหม เป็นถูกไหมนะครับ restructure เป็น verb infinitive นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ed ไม่เปลี่ยนรูป ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น มาแบบไหนเป็นแบบนั้น นี่แหละครับ verb infinitive origi ดังนั้น restructure ก็เลยถูกนะครับ จบมีแค่นี้นะครับ ดังนั้นข้อที่ผิดคือข้อสุดท้าย ใครตอบข้อนี้ยินดีด้วยนะครับ ผิดที่คำว่า creditor ผิดคำว่า creditor นะครับ แล้วผิดยังไงแกนะครับ อันดับแรกคำว่า creditor นะครับ ก็คือเจ้าหนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราต้องการปรับนะครับ restructure โครงสร้างขององค์กรใหม่นะครับ เพื่อบรรลุข้อตกลงกับเจ้าหนี้ แน่นอนบริษัทนี้ติดหนี้มหาศาลเห็นไหม indebted, the world's most indebted ดังนั้นจะมีเจ้าหนี้แค่หนึ่งคนมันก็แปลก ดังนั้นข้อนี้นะครับคำตอบคืออะไรถูกต้องทุกคนรู้แหละนะครับ ต้องเติม s ครับ with creditors เจ้าหนี้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ เจ้าหนี้ถือว่าเป็นคำนามที่นับได้ ทุกครั้งที่มีคำนามนับได้ต้องใส่ a an the article หรือเติม s ให้มันจบนะครับ เราไม่สามารถบอกว่านะครับในภาษาอังกฤษอะเราไม่สามารถบอกว่า there is car จุด full stop อย่างนี้ได้นะครับ เราไม่สามารถบอกได้ ถูกไหมมีรถยนต์นะครับ ภาษาอังกฤษต้องบอกด้วยว่ารถยนต์กี่คัน ดังนั้นเราต้องบอกว่า there is a car รถยนต์หนึ่งคันนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าคำนามนับได้จะต้องใส่ article a an the หรือไม่ก็เติม s ให้มัน ดังนั้นคำว่าเจ้าหนี้มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนต้องเติม s นะครับอ่ะนะครับ ทีนี้ข้อถัดมานะครับ เหมือนเดิมพี่ขอลบข้างบนทิ้งเด้อนะครับ ใครที่นะครับ จดไม่ทันนะครับ ก็นะครับ pause แล้วก็จดก่อนนะครับอ่ะมีพื้นที่เขียนแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อ 5 กันนะครับ The announcement on Friday came more than 3 years นะครับ after the United Nations นะครับ Health Agency นะครับ declared its highest level of alert over the devastating virus which triggered lockdowns นะครับ upended economies and killed millions of people worldwide นะครับ เหตุการณ์คุ้นๆเนาะ นะครับทุกคนครับมีการประกาศนะครับในวันศุกร์นะครับที่ออกมามากกว่า 3 ปีนะครับหลังจากที่ตัวแทนนะครับของสหประชาชาติด้านสุขภาพเนาะทำการประกาศนะครับ highest level of alert นะครับมีการประกาศขั้นสูงสุดนะครับเตือนขั้นสูงสุดเกี่ยวกับไวรัสนะครับที่ก่อให้เกิดความหายนะถูกไหมไวรัสอันตรายนะครับซึ่งนำไปสู่การล็อกดาวน์ต่างๆเห็นไหมนะครับแล้วก็ทำลายเศรษฐกิจนะครับพรากชีวิตผู้คนเป็นล้านๆคนทั่วโลกอ่ะมันคืออะไรอะโควิดหรือเปล่านะครับถูกปะน่าจะเป็นสถานการณ์โควิดนะตัวนี้นะครับล็อกดาวน์มากกว่า3ปีนะครับอ่ะทุกคนครับมาดูตัวนี้กันนะครับดูที่โครงสร้างไวยากรณ์นะครับมีการประกาศมาเมื่อวันศุกร์นะครับแน่นอนถ้าเราบอกว่ามากกว่า3ปีถูกปะมันไอ้คำว่ามากกว่า3ปีนะครับ more than 3 years เงี้ยนะครับเราใช้คำว่า more คู่กับ than ได้เลยไม่ผิดอันนี้ไม่ผิดอะไรเลยนะครับถูกต้องนะครับมากกว่า3ปี more ใช้คู่กับ than เนาะหลังจากมีการประกาศ blah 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 นะครับประกาศออกมาแล้ว3ปีอะนะครับอันนี้เขาประกาศนะ announcement ก็คือการประกาศในวันศุกร์ดังนั้นเหตุการณ์จบไปแล้วคำว่า declare นะครับที่แปลว่าประกาศนะครับเขียนไว้ก็ได้คำว่า declare แปลว่าประกาศเนาะนะครับคำนี้นะนี่ declare นะครับที่แปลว่าประกาศนะครับเหมือนเขา announcement อะ announcement ก็แปลว่าการประกาศนะครับ declare ก็คือการประกาศเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นประกาศไปแล้วนะครับ declare ก็เลยกลายเป็น verb ช่องที่2เติม ed นะครับจบเห็นไหมนะครับหาประธาน verb ก่อนก็ได้เผื่อใครงงว่านี่คืออะไรนะครับประธานนะครับมี2ช่วงเนาะนะครับช่วงแรกคืออะไรครับทุกคนการประกาศนะครับถูกไหมนะครับ announcement เป็นประธาน subject นะครับ on เป็น preposition เป็นส่วนขยายนะครับเห็นไหมปิดวงเล็บนะครับ came คือ verb ช่องที่2นี่ไงของคำว่าประกาศมาพร้อมกับ blah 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 came more than 3 years นะครับประมาณนี้นะครับดังนั้นเราหาประธาน verb เจอแหละอยู่ตรงนี้นะครับประธาน verb อยู่นี่กับอีกช่วงหนึ่งเนาะคือคำว่า after นะครับด้านหลังเนี่ยหลังจากที่ตัวแทนนะครับของสหประชาชาตินะครับตัวเนี้ยทุกคนเห็นไหมนะครับเราก็จะแบ่งครึ่งเนาะนะครับแบ่งครึ่งนะครับส่วนที่เป็น UN Health Agency นะครับเป็นประธาน declare ก็เลยกลายเป็น verb ช่องที่2เห็นปะเห็นไหมนะครับสาธารณสุขนะครับของสหประชาชาติทำการประกาศนะครับมี2ช่วงดังนั้นเมื่อเราเทียบ verb กันครับทุกคนเห็นปะ verb นี่คืออะไร past คู่กับ past อดีตคู่อดีตเหตุการณ์ตัวนี้เกิดขึ้นไปแล้วเป็นเหตุการณ์อดีตดังนั้นตัวนี้ declare ก็เลยถูกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตนะครับถูกไหมนะครับมีอีกไหมจริงๆมีอีกนะครับสังเกตที่ verb แกมันมี verb อีก which trigger นะครับเห็นไหม trigger ตัวนี้นะครับก็เป็น verb ที่แปลว่ากระตุ้นนะครับเติม ed แสดงว่านี่คือ verb ช่องที่2เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตนี่ไง past คู่กับ past นะครับอะไรอีกครับ killed เติม ed เห็นไหมเป็น verb ช่องที่ 2 นะครับ เห็นไหมนะครับไอ้ไวรัสตัวนี้นะครับพรากชีวิตผู้คนเป็นล้านๆคน เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตเป็น verb ช่อง 2 ถูก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ผิดมีอยู่ข้อเดียวคือคำว่า devastate virus นะครับ ใครตอบข้อนี้ยินดีด้วยนะครับ ผิดเพราะอะไรทำไม the devastate virus ผิดนะครับ ทุกคนครับเรียนไปแล้ว ด้านหน้าสุดของตัวนี้นะครับ มีคำว่า the over the นะครับ ทุกครั้งที่เราเจอ a an the จำได้ไหม article อะนะครับ a car รถยนต์หนึ่งคันนะครับ พี่จะยกตัวอย่างเดิมจะได้จำได้นะครับ รถยนต์หนึ่งคันนะครับ หรือเขียนเป็น the car ก็ได้ถ้ามีการเจาะจง แสดงว่าหลังคำว่า a an the ต้องตามด้วยคำนาม ต้องตามด้วยคำนามหรือว่ากลุ่มคำนาม noun phrase ก็ได้นะครับ ทีนี้พี่เห็นแล้วหลังสุดของคำว่า the เนี่ยคือคำนามคือคำว่า virus โอเค เข้าใจได้ ไวรัสตัวเนี้ยเป็นคำนามอ่ะแล้วผิดยังไงนะครับจำได้ไหมครับ ทุกครั้งที่มีคำนามสิ่งที่ขยายนามคือ adjective ดังนั้นพี่ถามว่า devastate เป็น adjective บอกคำเนี้ย devastate เป็น adjective ป่ะ ไม่ใช่นะครับ n i e f i ate พวกเนี้ยนะครับ ลงท้ายแล้วเป็น verb ถูกไหมใครจำไม่ได้เปิดมาที่คอร์สปรับพื้นฐาน ใครยังจำไม่ได้เปิดมาที่คอร์สปรับพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ n i e f i ate ลงท้ายแล้วเป็น verb นี่ไง เห็นปะคำเมื่อกี้คำว่าอะไรครับ devastate ลงท้ายด้วย ate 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 a t e พวกเนี้ยเป็น verb นะครับ verb ขยายนามไม่ได้ verb ขยายคำนามไม่ได้ สิ่งที่ขยายได้ต้องเป็น adjective ดังนั้นต้องแก้จากคำว่า devastate เป็นคำว่าอะไรครับ ถูกต้องนะครับ devastating นะครับ devastating เพราะคำว่า devastating นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ฟังก์ชันเป็น adjective ทันทีเห็นไหมแปลว่าทำลายล้างนะครับ ไวรัสมันทำลายล้างอะเห็นไหม devastating virus นะครับ sounds natural ทันทีนะครับ ฟังดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ sounds natural นะครับ devastating virus ไวรัสทำลายล้างนะครับ อย่าไปใช้คำว่า devastate virus ไม่มี เพราะ devastate เป็น verb นะครับ เราต้องใช้คำว่า devastating นะครับ ข้อถัดมานะครับ เปิดมาข้อที่ 5 ตัวนี้นะครับเอาข้อที่ 6 นะครับ North Korean leader Kim นะครับ จงอึนนะครับ